ตำนานผีญี่ปุ่น เด็กชายในรูปหมู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเขตย่านเก่าของเมืองอาโอโมริมีธรรมเนียมการถ่ายรูปหมู่ประจำปี หน้าตึกเรียนไม้โบราณที่ยังคงสภาพเดิมมาตั้งแต่ยุคโชวะรูปเหล่านี้ จะถูกนำไปใส่ไว้ ในแฟ้มประวัติของนักเรียนทุกคนและเก็บไว้ในห้องเก็บเอกสารใต้ดินค่ะองค์โรงเรียนอย่างเคร่งครัด วันหนึ่งครูใหญ่ ซาเอกิได้รับโทรศัพท์จากผู้ปกครองของเด็กหญิงคนหนึ่งในชั้นป.6 เธอร้องไห้และพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ในรูปหมู่ปีนี้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างลูกสาวฉัน แต่ลูกฉันบอกว่าไม่มีเด็กคนนั้นอยู่ใน ห้องเลยสักวัน ครูใหญ่รีบไปดูรูปหมู่ดังกล่าวทันที และใช่เด็กชายคนนั้น ยืนอยู่แถวกลางสวมชุดนักเรียนแต่หน้าซีดไร้สีเลือดดวงตาดำมืดไร้แววยิ้มเล็กๆอย่างแปลกประหลาดไม่มีชื่อเขาในทะเบียน ไม่มีครูคนไหนจำได้ว่าเขาเคยเรียนที่นี่และเมื่อเช็คภาพจากกล้องช่างภาพว่านอถ่ายจริง เด็กคนนั้นไม่อยู่ในภาพต้นฉบับแต่กลับปรากฏตัว เฉพาะในภาพที่อัดแจกนักเรียนนอเท่านั้นไม่นานหลังจากนั้นเด็กในห้องเริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดเช่นได้ยินเสียงหัวเราะในห้องเรียนตอนเย็นทั้งที่ไม่มีใครอยู่มีรอยรองเท้าเปียกน้ำปรากฏบนพื้นห้องเรียนทั้งที่วันนั้นอากาศแห้งมีเด็กบางคนเล่าว่าเห็นเด็กชายในรูปเดินอยู่หน้าอาคารเรียนในเวลากลางคืนจนกระทั่งคืนหนึ่งนักเรียนหญิงคนหนึ่งกลับบ้านช้าและเธอถ่ายเซลฟี่หน้าตึกเรียนในภาพนั้นเธอเห็นเด็กชายคนเดิมยืนอยู่ข้างหลังเธอห่างไม่ถึง1 เมตรแต่ตอนถ่ายเธอไม่เห็นใครเลยว่าณรุ่งขึ้นเด็กหญิงคนนั้น หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากนั้นเป็นต้นมาโรงเรียนแห่งนั้น สั่งห้ามการถ่ายภาพหมู่ใดๆอีกและรูปหมู่ทั้งหมดก่อนหน้านั้นถูกเผาทิ้งยกชุดแต่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หากมีใครแอบถ่ายรูปบริเวณหน้าตึกเอ ริยนไม้นั้นในยามดึกบางคนกล่าวว่าจะเห็นเด็กชายคนเดิมอยู่ในภาพยืนยิ้มให้เสมอแม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น